สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีชาว Happiinest นะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของเนสวันพักผ่อนของเนสนะคะ วันอาทิตย์แบบนี้ค่ะ ช่วงเวลาอย่างนี้นะคะ เตรียมท้องมาแล้วค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ มีพี่ใจดีพาเนสมาชิมค่ะวันนี้เป็นบุฟเฟ่ปู โอ้ my god ไม่ต้องอิจฉาเนสนะคะ แล้วจะบอกว่าข้างในเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีแค่ปูค่ะ มีทั้ง main course นะคะ ของหวานของคาวทั้งน้ำพริก โอ้โห บอกเลยว่าถูกใจเนสแล้วรับรองว่าทุกคนเนี่ยต้องอิจฉาเนสแน่นอน ตามไปดูเลยค่ะมา เมื่อกี้ได้ไปเดิน survey มาแล้วนะคะ เห็น main course แล้วเนสคิดว่า แค่ main course ก็น่าจะอิ่มแล้วนะ นี่ค่ะ
อ๋อ นี่ก็จะมีเป็นคำๆนะคะ นี่คือสลัดอ่า แล้วก็นี่คือชีสค่ะ
จะขาดไม่ได้เลยนะก็คือ สลัดบาร์นั่นเองค่ะ เป็นคนใสๆค่ะ ชอบกินผักนั่นเอง แต่วันนี้วัน cheat day นะ ต้องจัดพวกเนื้อแล้วก็กลับไปเยอะค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นตรงนี้เลยค่ะ
ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นอะไรมากๆปู come on come on
นี่นะคะ อยู่ในนี้ อยู่ในเนี้ย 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 เขากำลังทำอยู่ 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 แต่ว่าอันนี้ของจริงเปล่าอ่ะ คะ น่าจะของจริงค่ะ ได้กลิ่น ได้กลิ่นทะเล เขารออยู่อ่ะ เราจะรอไหม เรารอนะ ขอดูได้ไหมคะ
ดู มาดูนะคะ
โอ้ โอ้ my god ดูสิคะควัน โอ้หอมมาก เดี๋ยว เดี๋ยวรอทานนะคะ ครับผม โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ในในส่วนตรงนี้ เขาให้เขาเราเข้าไปผัด จะบ้าเหรอ มีพ่อครัว นี่ตรงนั้นเป็นกระทะนะคะที่ผัดนะคะ เขาบอกว่าน้ำจิ้มนี้จะมีความเป็นรสเปรี้ยวหวาน แล้วก็สามารถเลือกได้ ไก่หมู โอเค ดูสิค่ะคุณผู้ชมคะ หอย กุ้ง
วันนี้จะได้กินไหมเนี่ย อุ้ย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 หอยยังไม่ตาย
หอยยังไม่ตาย เก็บไว้ก่อน
มาดูกุ้งดีกว่ามาดูกุ้งดีกว่า
หุย กุ้งสดมากนึกว่าอยู่ทะเลค่ะทุกคน กุ้ง เนจะไม่กล้ากินกุ้งเพราะว่าเดี๋ยวกุ้งยิงเป็นบ่อย แต่วันนี้ขออนุญาตกินนะคะผม โอเค ไป ต่อ
โอ้หอยหอมมากอันนี้มีพะแนงด้วยค่ะซึ่งหาทานยากมากในกรุงเทพหรือเปล่าทำไมไม่ค่อยได้เจอเลย
ฝั่งนี้ค่ะ จริงๆแล้วเป็นคนไม่ถนัดเรื่องน้ำพริกถนัดเรื่องน้ำพริก นี่เป็นน้ำพริกมะม่วง มาดูดูดู นี่
ซูมค่ะซูมค่ะซูมดูน้ำพริกมะม่วงค่ะอ๋อ กลิ่นหอมมากค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีนะคะเครื่องเคียงค่ะเป็นผักนะคะ เต้าเจี้ยวหลนเต้าเจี้ยวหลนค่ะดูค่ะ ซูมค่ะซูมค่ะนี่ ต้องระบบ dolly นะนี่ค่ะน้ำพริกอ่องค่ะอ๋อดูสิคะ โอ้ ตาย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 วันนี้
ทุกคนต้องมีสตินะคะ เดี๋ยวเนสจะกินให้หมด อุ้ย ตรงนี้ค่ะทุกคน เป็นพิซซ่าที่เขาจะเอาเข้าไปทำในเตานี้นะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นพิซซ่า พิซซ่า อันนี้พิซซ่าหน้าอะไรคะ ฮาวายเอียนนั่นเองค่ะ นี่ก็พิเศษเหมือนกัน พลาดไม่ได้เลย นี่ก็คือเป็ด
ย่างกับหมูแดง
คือเป็ด มาจากประเทศอะไรคะเป็ด
เป็ดเล่ของเรามาจาก ฮ่องกงอะครับผม
เป็ดจากฮ่องกงค่ะคุณผู้ชมค่ะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงไทยเลย มาดูนะคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็ดนะคะแล้วก็มีอะไรอีกนะคะ
ครับผม หมูแดงครับผม
หมูแดง แต่วันนี้เป็นเป็ด มาดูค่ะ มาดูมาค่ะ มาดูค่ะ
โอ้โอ้โอ้นี่หมูแดงนะคะ โอ้ตายแล้วค่ะ น่ากินมากๆตอนนี้ก็จะให้ทุกคนได้เห็นก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาจัดทีเดียวแล้วก็ไปเจอที่โต๊ะอาหาร
นี่หมูแดงเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ หอมมาก ดมขนาดนี้ใครจะกล้าไปต่อกันถือไปเลยแล้วกัน ขอบคุณนะคะ โอ้ค่ะ นี่ค่ะพิเศษมาก เดี๋ยวหนูขอฝากกันนะคะ
ค่ะ
มาค่ะ โซนนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นบอกว่าเครื่องชงกาแฟ สามารถชงเองได้เลย นี่มาใหม่ด้วยนะคะ เครื่องแบบดีมากๆเลย มีทั้งกาแฟแล้วก็มีชาค่ะ ตามอัธยาศัยได้เลยค่ะ ดีมากพูดเลย
มาในส่วนของตรงนี้ ส้มตำ ส้มตำนั่นเอง
บอกเลยว่าเป็นอาหารบ้านเกิดของเนสเองค่ะ อุ๊ย นี่เขาให้เราเข้าไปตำเอง ก็กินไม่ได้นะสิ <laughs> ให้เขาตำให้ดีกว่านะคะ ทุกอย่างเนี้ย บุฟเฟ่ค่ะ บุฟเฟ่ค่ะ ดูปากเลยนะคะ กินได้ไม่อั้นนะคะทุกคนค่ะ ดีมาก พูดเลย ของคาวแล้ว แม่เป็นผู้หญิงที่กระเพาะแยกนะคะ
ของคาวแล้วก็มีของหวานค่ะ แล้วก็ต้องมีผลไม้ค่ะเพราะว่าเป็นคน healthy นะคะผลไม้เนี่ยพักไว้ก่อนผลไม้เนี่ยกินทุกวันอยู่แล้วแต่ที่เราจะมีวัน cheat day ก็คือ
ของหวานนั่นเองค่ะ มีเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูแต่ละเมนู มูส โอ้ตายแล้วนี่เป็นองุ่นเหรอคะ มูสวิปครีมแล้วก็องุ่น โอ้ตายแล้ว โอ้ยนี่เหมือน fruit salad เลยอ่ะ มีส้มมี
จะกินให้หมดเลย ไม่เหลือเลยแหละนะนี่ช็อกโกแลตนะคะอ๋อนี่ก็มีโรลค่ะ โอ้น่ารักมาก นอกจากน่ารักแล้วยังน่าทานค่ะ แต่จะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวนี้จะชิมให้ดูกัน
ทุกคนคะ ทุกอย่างเนี่ยเป็นหน้าที่ วันนี้เนทขอจริงๆเนทมาทำหน้าที่แทนทุกคนที่ไม่ได้มาทานที่นี่อ่าแต่ว่าใครอยากจะรู้ว่าที่นี่เนี่ยอาหารดีขนาดนี้ที่ไหนรอตอนจบนั้นเดี๋ยวเนทจะเริ่มไปตักอาหารนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะค่ะ ตอนนี้นะคะเนทก็เตรียมพร้อมที่จะทานมื้อเย็นสุดพิเศษของเนทแล้วค่ะ ทุกคนค่ะนี่เบาๆนะคะ นี่เป็นแค่ล็อตแรกค่ะ ถ้าหมดล็อตนี้ก็ค่อยไปเติมใหม่ โอเค มาเริ่มต้นเลยค่ะ ที่เนทบอกวันนี้นะคะ เนทมากินเมนูปูที่เป็นบุฟเฟ่ต์นี่หรือหน้านี้แล้วค่ะ ดีมากอันเนี้ย ใครที่แกะไม่ค่อยเป็นเหมือนเนสนะคะ เขาแกะให้แล้ว โอ้ จะแงะ เพราะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ นี่นะคะ มา
นี่ใช้มือเลยนะคะ
ใช่ไหมอ่ะ ต้องได้แหละ ได้แล้ว
อันนี้ก่อนแล้วกัน นี่เราจะจิ้มนะคะหนึ่งสองสาม
อืม สดมาก น้ำจิ้มเลิศดีอ่ะ
ทุกคนค่ะดีมาก แต่เราต้องชิมให้ครบทุกหลายๆเมนู อ่ะโอเค
อืมก็ไม่ปู อะไรกันก็ไม่รู้ โอเค ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องปูอย่างนี้สิ ต่อไปนะคะ นี่
แงะงานนี้ต้องแงะคนดูค่ะทุกคนดูไข่ปู ไข่ปูมันต้องหวานมากแน่ๆเลยอ่ะ กินเลยแล้วกัน อืม
มัน มีความมันและความหวานในตัว โดยที่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย คุณผู้ชม อื้อหือ กินเป็นไอติมแท่งเลยเนี่ยนะ โอเค สาวแล้วกันนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ที่เด็ดไม่แพ้กันก็คือ เป็ดแล้วก็หมูแดง
อืมนี่จะหยิบมาซูม ค่ะซูมเลยค่ะซูมที่ชามเลยนะคะ
คำนี้ เพื่อ เนสค่ะ เนี่ย ใครชอบกินเป็ดนะ โหนี่หลับตาด้วยอยู่ฮ่องกงทุกคนค่ะนี่คือเป็ดฮ่องกง ดีมาก อร่อยไม่เหนียวอร่อยอ่ะ ต่อไปหมูแดง
เลย อืมดูความซอสสิคะ
คำนี้ก็ เพื่อเนสค่ะ อืมความหวานของน้ำจิ้มดีมากต่อไป เมนูปลา ปลาดอลลี่แล้วก็ไก่เอาไปกริล ชิค
หนึ่งสองสาม อืม
เขากริลได้แบบนุ่มแล้วก็เคี้ยวง่ายค่ะ ปลาดอลลี่
ไปช้อนค่ะ ดอลลี่
อืมไม่มีความคาวของปลาเลยแม้แต่น้อยอร่อยค่ะ น้ำพริก บอกเลยว่าน้ำพริกเนี้ยเนทเอามา สามน้ำพริกเลย มีน้ำพริก ออกน้ำพริกมะม่วงกับ เต้าเจี้ยวหลนอ่าเนทจะมาชิม น้ำพริกอ่องกันก่อนแล้วกัน
นี่ค่ะวิธีกินที่ถูกต้อง มันจะได้ถูกต้องกับเน้นเลย อ่ะอ่ะนี่ นี่นะคะ
อืม รสอร่อยมาก น้ำพริกอ่องอร่อยมาก
คิดถึงแม่เลยอ่ะ คำนี้เพื่อแม่แล้วกัน แม่จ๋า ดีมาก
ต่อไปน้ำพริกมะม่วงนะคะไม่เคยกินเลยน้ำพริกมะม่วงจะมาลองชิมซิว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวผมทำสปาเกตตี้เลยแป๊บนึงนะคะ อย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้ละ
ไม่ใช่มะม่วงธรรมดามะม่วงกะปิอืม อืม กะปิดีมาก ถ้าใคร ทานเผ็ดไม่ได้มากจิ้มเบาๆ อุ๊ยคันหูเลยคันหูเลยเผ็ดอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาพักเบรกกับ เต้าเจี้ยวหลนดู
แต่อร่อยหมดเลยค่ะ อืม นี่
ปกติกินแต่หลนปู เต้าเจี้ยวหลนค่ะ มันมีความ อ๋อ เดี๋ยวนะ เต้าเจี้ยวนี่คือผักใช่ไหมคะ
เต้าเจี้ยวคือเต้าเจี้ยวคือเต้าเหมือนเต้าเจี้ยวแต่เป็นเต้าเจี้ยวขาวอ่ะเหมือนเราเห็นเต้าเจี้ยวแบบผัดผักไหม อ๋อแต่เป็นเต้าเจี้ยวขาว
อืม อ๋อ ถ้าเห็นเต้าเจี้ยวธรรมดาจะดูจืดๆ แต่พอไปทำน้ำพริก รสมาก จะบอกเลยว่าทุกอย่างของคาวเนี่ยดีมากๆ แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน อยู่กับ Happiinest ก่อน เพราะว่าช่วงท้ายจะไปฟินกับของหวานกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพักเบรกกินให้สาแก่ใจก่อนค่ะ เอาละค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นช่วงที่เนสก็รอคอยเหมือนกันค่ะกับช่วงของหวานนะคะ ที่เนสบอกว่าของคาวเนี่ยเด็ดแล้ว ของหวานที่นี่ก็เด็ดไม่แพ้กันค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นไอศครีมชาเขียวค่ะ ซึ่งจะมีให้ตักเองค่ะ วันนี้จะมีชาเขียวแล้วก็กาแฟอะแต่แอบหยิบของตากล้องมา นี่กาแฟนะคะ แต่แหว่งไว้หน่อยเพราะเขาชิมไปแล้วค่ะ นี่ข้างหน้าก็จะมีท็อปปิ้งคือคือสามารถใส่ได้ตามอัธยาศัยเลย มีทั้งซอสคาราเมล สตรอเบอรี่นะคะ ช็อกโกแลต แล้วก็มีเม็ด เม็ดเม็ด
ช็อกโกแลต
เม็ดช็อกโกแลต ไม่กล้าพูดดังกลัวอาย มาให้จะมาชิม ให้ดู ตอนนี้มันอาจจะละลายไปแล้ว ตักได้ไม่อั้นนะคะ อืม เป็นชาเขียวที่ไม่ขม ปกติเนี่ยเป็นคนกินชาเขียวยาก แต่ว่าไอศครีมนี่กินง่าย ซอสคาราเมลด้วยมั้ยคะ ช่วยทำให้มันหวานแล้วก็ช็อกโกแลต <laughs> ต่อไป นี่เราเลือกมาแค่อย่างละชิ้น จริงๆแล้วนะคะ โอ้โห เยอะมาก อันนี้มันน่าจะเป็นเหมือน เหมือน เหมือนฝอยทองเลยเนาะ เหมือนฝอยทองนะคะ แล้วก็จะมีตกแต่ง นี่ตกแต่งนี้ได้ด้วย ให้ดู อุ้ย
อืม อืม
อืม ข้างบนเป็นหน้าฝอยทองดีอ่ะ อันนี้กินได้เหมือนกัน อืม กรอบกรอบ อร่อยค่ะ แต่ขนมปังนุ่มนิ่มข้างล่าง มีวิปครีมนิดๆ มาส่วนนี้ อันนี้หน้าตาน่ารักมาก บลูเบอร์รี่ นี่น่าจะเป็นอะไรกาแฟไหมนะเดี๋ยวในลองชิมดูก่อนนะคะ
หน้าตาน่ารักมาก จริงด้วย
เป็นกาแฟค่ะ แต่ไม่ขมเพราะว่ามันมีความหวานของตัวขนมปังนิดๆนึงในว่าอันเนี้ยน่าจะเอามาตัดความขมของกาแฟ
กินเลยแล้วกันอ่ะยังไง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  เขากินอย่างนี้แหละในงานบุฟเฟ่ต์ อืมตัดผมจริงด้วย อร่อย เหมือนให้น้ำตาลอ่ะ อืมอร่อย
นี่หน้าตาน่ารักมาก
นี่
ข้างบนเป็นคาราเมลค่ะ สามอย่างนี้แตกต่างกันอยู่ ฝอยทอง กาแฟ คาราเมล และบอกเลยนี่คือ finale ของงานนี้ พุดดิ้งขนมปังที่เขาบอกว่าพลาดไม่ได้เลยจริงๆ เพราะว่านี่คือซอสวานิลา นี่ทุกคน หอมมากได้กลิ่นไหมคะ จะได้กลิ่นได้ยังไงมันผ่านกล้อง หอมมาก นี่ยังร้อนๆอยู่เลย เพราะว่าเขาเตาเป็นเตาที่อุ่นตลอดเวลา เพื่อความอร่อย แล้วก็ได้อรรถรสในการกิน เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง
พุดดิ้งขนมปังอะคุณ นี่
อืม ทุกคน ไม่ต้องเคี้ยวเลยค่ะ มันละลายในปาก เหมือนคล้ายๆทาร์ตอ่ะ คล้ายๆทาร์ต แต่ว่าไม่เลี่ยน ทำไมถึงไม่เลี่ยนล่ะ เพราะมันอร่อยไงล่ะ อืม วานิลานี้อารมณ์คล้ายๆนมข้น เป็นทาร์ตที่นุ่มมาก มันละลายในปากค่ะทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่าเนี้ยไม่รู้ว่าเนี้ยอร่อยมากๆเลยอะทุกคน จะบอกว่าเนี่ยที่ตักมาเป็นแค่ออเดิร์ฟนะคะ จริงๆแล้วที่เนี่ย มีเยอะกว่านี้อีกทั้งของคาวของหวานที่ทุกคนได้เห็นแต่ตอนต้นจนจบนี่บอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่ฟินสำหรับเนสมากๆก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นจนจบนะคะของ Happiinest นั่นเองค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณโรงแรม Novotel Platinum ประตูน้ำนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ ของกินตั้งแต่ต้นจนจบนี้นะคะ ที่เนสฟินมากๆเลยจริงๆ ถ้าใครอยากมาชิมก็ตามมาลองชิมได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอไป
ชิมขนมต่อแล้วกันนะคะสำหรับนี้ไปแล้ว